สวัสดีค่ะ พบกับครัวน้องสตังค์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีการทำนมเย็นนะคะทำนมเย็นให้อร่อยหวานมันเข้มข้นนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรจากทางร้านนะคะ จากครัวน้องสตังค์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีน้ำเฮบูบอยนะคะ น้ำเฮบูบอย นมข้น นมข้นหวาน นมข้นจืดนะคะคาร์เนชั่นนะคะ ค่ะ แล้วก็ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ รินน้ำเฮบูบอยนะคะ วันนี้เราจะใช้ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เทน้ำเฮบูบอยนะคะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ใส่แก้วนะคะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ เราจะชงเฮบูบอยกับน้ำร้อนก่อนนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ ใส่นมข้นหวานค่ะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ เช่นเดียวกัน สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะเฮบูบอยจะหวานอยู่แล้วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แก้ไขนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว สามสิบสอง ออนซ์นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดไป ตอนแรกบอก ยี่สิบสอง นะคะ ไม่ใช่นะคะ สามสิบสอง ออนซ์นะคะ ก็คือแก้วถังนั่นเองนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นให้เพื่อนๆเติม นมคาร์เนชั่นนะคะ จืดนะคะ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ สูตรแก้วถังก็คือ จะเยอะหน่อยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้เราจะใส่ฟองนมด้วยนะคะ คือแก้วถังแก้วใหญ่นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เป็นแก้วถัง สามสิบสอง ออนซ์นะคะ แก้วใหญ่นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเทส่วนผสมนะคะ ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆจะใส่ฟองนมหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีฟองนมก็ราดแค่นมสดข้างบนนะคะ ก็ขอประทานอภัยเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ พอดีไม่ได้ถ่ายตอนเทฟองนมให้ดูค่ะ พอดีลืมกดชัตเตอร์นะคะ ก็ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ นมเย็นที่เราใส่ฟองนมแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครัวน้องกให้ครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับคลิปหน้าเป็นเมนูอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ